Sakana San นะครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับ การตัดแต่งตู้ โดยที่เรา ไม่ใช้กรรไกรนะฮะ แล้วมันทำยังไง อันนี้ไม่ได้กวนตีนอะไรใครนะ แต่บอกตรงๆเลยนะว่าบางทีไม้ข้อถ้ามันขึ้นแบบนี้นะฮะ อันนี้อยากให้มีประสบการณ์กันสักนิดนึงนะเราค่อยลองทำกันดู แบบไม้บางประเภทอะ เอามือเด็ดอะ ดีกว่าเอากรรไกรตัด เพราะว่าถ้าเอากรรไกรตัดแบบเพอร์วีดธรรมดาอย่างเงี้ยมันเสียเวลามานั่ง ช้อนใบมันทิ้งถ้าลงกรรไกรอย่างเงี้ยใบมันหลุดมาเยอะ มันต้องช้อนใบเยอะมันเสียเวลา แต่ถ้าเลี้ยงปลาเล็กๆเสียวช้อนไปช้อนมาไปโดนมันอีก นะฮะ นั้นเราก็ ลองหัดเด็ด จริงมันก็ เด็ดมันก็เหมือนกันเวลาเราลงกรรไกรแหละเราก็ มันต้อง ดูก่อนนะว่าด้านหน้าเราก็ต้องเด็ดให้มันเตี้ยกว่าด้านหลัง จริงๆมันเด็ดให้เป็นพุ่มมันก็เด็ดได้นะครับ จริงมันไม่จำเป็นต้องมีกรรไกรก็ได้นะแต่ก็มีไว้ก็ดีเพราะว่าไม้หน้ามันต้องตัดอยู่ดีนั่นแหละ นะแต่ว่าไม้ข้อเนี่ยบางที แต่อันนี้มันโตลอดออกมาเราไม่ต้องการ เราดึงมันกลับเข้ามาก่อน ดึงมันกลับเข้ามาตรงนี้ก่อน เราก็เด็ด ต้องรู้แนวมันด้วยนะ อย่างอันนี้เราก็เด็ดให้มันเป็นพุ่มได้ อาศัย แล้วก็ต้องเด็ดให้มัน อย่างเงี้ยมันก็เริ่มเด็ดที่นี่ได้ละ อันนี้เราก็เด็ดล้อไปตามขอน เห็นป่ะนะ น่าจะเห็นนะ แล้วก็เด็ดล้อไปตามขอนนะครับ อันนี้เราเห็นขอนนะใช่ไหม เราก็ล้อ ลัดไปตามขอนอย่างเงี้ย บางทีถ้าเป็นต้นไม้ใบละเอียดละเอียดนะครับเด็ดเด็ดมันก็ดีกว่าแต่ถ้าพวกอเมซอนนะ กรรไกรเหอะแต่ถ้าตัดแต่งไม้ข้อบางทีเนี่ยขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย เด็ดเอามันก็ได้อยู่ ไอเรามันทำจนเคยแล้วไงแต่ถ้าลองทำช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยชินมือนะครับ แต่ปกติเวลาไป service อะถ้ามี pearweed ในตู้นะครับ เด็ดเอาครับ ไม่งั้นนะครับ เขาก็จะมาถามทำไมวันนี้นานจังบอกอ๋อเปล่าครับ ตัด pearweed ทำเสร็จนานแล้ว เสียเวลา ตักใบ pearweed ทิ้ง <laughs> แต่ไม้ข้อก็ต้องเอาลงกรรไกรอยู่ดีนั่นแหละนะครับ นะมันก็ได้แค่ไม้ข้อบางอย่าง ก็ยังดีกว่า ต้องไปนั่งทำทุกอันนะมั้งนะ อันนี้เถื่อนๆ บางคนจะบอกว่าเฮ้ยต้องเอากรรไกร จริงๆมันไม่ต้องกรรไกรทุกอย่างก็ได้ อันนี้วีวีเปส วีวีเปสเยอะเหลือเกินโอเค <laughs> บัวนี้เอามือเด็ดเอาเหอะนะฮะ บัวเจ็ดสี ใหญ่เกินไปแล้ว บังก็มิด บังมิด อ่ะ เรียบร้อยด้านหน้า เรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ได้ไปทิ้งนะครับเราก็เอาไปสำรอง เผื่อใช้เผื่อขาย วีวีเปสมีใครซื้อไหมอะ มีใครซื้อก็ขายเลยนะเนี่ย อันนี้โรซาร่าเวียดนาม อาราเพอรา มันไม่เลื้อยว่ะอยู่ตู้นี้ เราก็ดูนะครับ layer มันว่ามัน ก็ต้องให้มันสูงกว่า ให้มันสูงกว่าไอ้นี่เรา เมื่อกี้ไอ้นี่เราใช่ไหมเบบี้เปส อันนี้มันอยู่หลังกว่า layer มันก็ต้องสูงกว่า อันนี้อะไรเนี่ยเบบี้เปสยังเหลืออีกเหรอ เยอะเกิน อ่ะ มันก็ต้องสูงกว่าเพราะมันอยู่หลังกว่า อันนี้ อะไรนะใบเลื่อยโอ้เจ็บโดนใบเลื่อย ขำปะ ขำไหม ไม่ขำก็ไม่เป็นไรนะ โอ้ยเบบี้เปสเยอะชิเป่งเลยว่ะ โอ้ทะลุไปถึงข้างหลังตู้เลยอะ เลี้ยงไม้ข้อก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับตอนเราไอ้นี่อะไร อูดแคะ อูดแคะมีคนเข้าใจผิดเป็นอูดแคะ เฮ้ยอูดเว้ยเฮ้ยไม่ใช่อูด เมื่อวานเห็นอยู่โคตรฮาเลยนั่งขำอยู่คนเดียว คนอื่นเขาคงคิดว่าไอ้นี่บ้าปะวะ ก็มันขำอ่ะ อุดแคะนี่ผมเป็นคนตั้งด้วยเปล่าวะ ก็ตอนแรกเขานึกว่าเป็นโลทาร่ากัน แต่จริงๆมันเป็นอุดมันเป็นสกุลโพโกสเตมอนนะครับเป็นพวก มันก็คืออุดนั่นแหละอุตเตอราลิสจริงๆมันจะใหญ่กว่านี้ไม่เยอะมากใหญ่ จริงๆใหญ่ได้ประมาณเนี้ย อย่าให้ดูตู้24นะถ้าเลี้ยงสมบูรณ์เนี่ยใบใหญ่ได้ขนาดนี้นะฮะ อุตเตอราลิส ไอสเตลัส ADA อ่ะเห็นไปซื้อ นีเซียก็เด็ดได้ นีเซียส่วนมากผมเด็ดเอานะ ผมไม่อยากตัด ตัดแล้วใบมันหลุด ขนาดมือมาเด็ดใบมันหลุดเลย แต่ถ้าเป็นพวกเฟิร์นนะครับแนะนำนะ แนะนำ ถ้ามันยังติดไม่ดีนะครับแนะนำลงกรรไกรนะจ๊ะไม่งั้นหลุด อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนบางอย่างก็ต้องกรรไกรบางอย่างก็เอามือดึงก็ง่ายกว่า เดี๋ยว นีเซีย ดีดีพีซนะครับดีดีพีซ Spiralis Tiger หายไปไหน คลิป Spiralis Tiger หายไปไหนวะ ดีดีพีซเราก็ เดี๋ยวเราหาไอ้นี่ก่อน หาจุดก่อน บางทีมันลงไปอย่างเงี้ยมันต้องคำเอาไง ถ้ามันเป็น กรรไกรก็จะลำบากนิดนึง ประมาณนี้นะฮะ เราก็เด็ด ออกมาจนหมดแล้ว ส่วนมากตรงที่ลึกๆเข้าไปอ่ะผมเอานิ้วเอามือเด็ดเอาดีกว่า เพราะว่าลงกรรไกรไปบางทีมันก็เสียว ไปโดนปลาโดนกุ้งนะฮะ เอามาให้ดูกัน ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ซามูรัสยังไม่ตัดนะ ไอ้ต้นนั้นนั่น ไฮโกเนื้อเยื่อด่างขาวดันตายชาชิบ คลิปอาวีด้าเลสก็ไม่ค่อยดีเว้ยอันนี้สวยอันนี้สวย บัวกระต่ายแดงเริ่มขึ้นนะครับดาวน้อยขาว เลี้ยงให้ขาวนี่ก็ยากนะแต่มันก็สีอ่อนกว่าตัวปกตินะ โอ้ยบังมิดเลยต้นนี้ ต้นไม้สีลังกา มันก็ยังมีพวกนี้นะครับก็ต้องเด็ด นิดนึง นะ เด็ดเบบี้เปสนิดนึง โอเค ไม่น่ายาก นะถ้าไม้ข้อมันเป็นพุ่มๆแบบเป็นทรง พวกอควาต้าพวกบีวีเปสพวกโรทาร่าเวียดนามนะครับ หรือโคโลราต้าก็ได้โรทาร่าพิงก์ก็ได้โรทาร่าไทยก็ได้ ผมว่าเด็ดเอามันก็เป็นพุ่มนะยิ่งเพอร์วีดยิ่งเด็ดง่ายเลย แล้วเพอร์วีดนี่เด็ดดีกว่าเอากรรไกรตัดเพราะว่า ได้ไม่ต้องมานั่งช้อนทิ้งนะ อันนี้ก็คอนเทนต์กวนประสาทนะฮะ จริงถ้าเราฝึกฝนเนี่ย นะมันก็เอามือเด็ด ก็ได้ นะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงกรรไกรก็ได้ กรรไกรดีๆก็แพงๆ เพราะบางทีนะไปเจอกรรไกรฝืดๆซื้อมาห่วยๆนะ นั่งเด็ดเอาเหอะขี้เกียจ เสียเวลา นะ โอเคคอนเทนต์พัก อะไรนะเขาเรียกว่าคอนเทนต์อะไร คอนเทนต์ฆ่าเวลานะครับ คอนเทนต์ฆ่าเวลาแต่เดี๋ยวผม ก็มีสาระมาหลายคลิปแล้วไง คอนเทนต์เบาสมองมั่งนะ เนาะ เนี่ยมันก็ตัด มันก็โล่งโล่งขึ้นเยอะนะป่า นะ ยังไม่รู้จะเพิ่มอะไรเลยตู้นี้ ซิวเจ้าฟ้านี่เลี้ยงยากนะ บางทีเราก็คิดว่าเราให้กินพอแล้วนะมันกินไม่พอเว้ย เหนื่อยเหมือนกันนะพูดจริงๆนะ ให้อาหารจนหอยมันไปเริ่มไข่ได้แล้วเนี่ยขนาดเม็ดเล็กขนาดว่าเราว่ามันไม่น่าตก พื้นแล้วนะ มันก็ยัง จนได้นะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวย้ายบัวเจ็ดสีไว้ร่องนี้ด้วย มันจะได้กันไอ้เววีเปสโผล่ นะ ย้ายเลย เพราะงั้นเววีเปสโผล่น่ารำคาญ เฮ้ย เอาละเอาละเอาละ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำไม่ต้องห่วง เฮ้ยโห เฮ้ยลากมันไปถึงไหนวะเนี่ย เมื่อกี้กล้องตัดไปนะครับกล้องตัดเราตัดลากมานะเมื่อกี้เพราะว่ามันดึงแล้วมันมาถึงนี่เลยนะฮะ เมื่อกี้กล้องตัดไป เราย้ายมาแล้วนะครับบัวเจ็ดสี เอนิรุตแดง บอลลีฟแดงเทนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราเอา APT Fix มาหยอดไปเกือบตายหมดแล้วตะไคร่นะฮะ ตะไคร่ตายเกือบหมดแล้ว แต่หยอดแล้วมันไม่ได้ตายทันทีนะหยอดแล้วมันค่อยๆตายนะครับเวลาใครใช้ก็ เอาตรงนี้ยังหยอดไม่โดนเดี๋ยวต้องหยอด เพิ่ม บูเซบเป็นรูเป็นไรวะสภาพน้ำมั้ง ครับ ขาดปุ๋ยเปลี่ยน บางทีสภาพมันเปลี่ยนฉับพลันนะครับบูเซบใบมันทิ้งใบได้นะฮะ เดี๋ยว เปลี่ยนน้ำก่อนนะ ต้องเปลี่ยนน้ำแล้วแหละนะ อันนี้เราก็ตัดแต่งเสร็จแล้วเนาะ ตัดแต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำช้อนเศษใบไม้นะครับ ช้อนเศษใบไม้ไอ้นี้ขึ้นใบบกนะ รวบประมาณนี้นะครับเป็นคอนเทนต์คั่นเวลานะฮะ สำหรับใครที่ ขี้เกียจตักเศษต้นไม้ลองเอามือเด็ดเอาก็ได้เนาะ ไม่จำเป็น ต้องกรรไกรเสมอไปแต่เมื่อกี้ที่เราจะย้ายบัว เมื่อกี้ถ่ายกรรไกรแต่ลืมไปว่ากล้องมันดับเมมเต็มนะต้องเอากรรไกรตัดรากนิดหน่อยนะครับ ไม่งั้นมาไม่ถึง เนาะ โอเค วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ